สวัสดีครับ วันนี้พี่เปา
แตงโมหลังบ้าน
จะมา พาแตงโมหลังบ้านพันธุ์อะไรอ่ะอย่าจับอย่าจับให้ป้าให้ป้า
สุกแล้ว แม่แม่ เดี๋ยว ไหนมัน
พี่เปาจะรีวิวนะครับแตงโมพันธุ์อะไรครับพี่เปา
มันแค่ไหน แม่เอาช้อนมาคอดูเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ
อ่ะอ่ะเคาะ อ่ะฟังเสียงนะครับ
มันสุกยัง
อ่า
แน่นดิ ไม่มีปุ๋ยสักเม็ด
ขี้ล้วนๆ
ขี้หัว
ขี้ ขี้ควาย
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้ แตงโมนี้อยู่ข้าม
ปื
บ่อเกลอะ
ด แตงโมสีขี้
ฟ้าแตกโป๊ะเลย
ข้างบ่อเกลอะ พี่เปานะคะ
น้องว่าน้องถ้าเอาเขียงมา
อ
โอ
จิ้มื
ม้
น้องกินจานนี้
แดงมากเลยเพื่อนๆอ่ะใครจะชิมอ่ะใครชิมคนแรก
น้องขอกินคนเดียว
เป่าเป่าชิมเลย
นี่
ไหนอะ
น้องก็ ตัก
โอ้ลูกทำไม่เป็นเอาเอาเอาช้อนสั้นดีกว่าค่ะ
เอามาน้องทำเป็น
อันนี้ค่ะ
ฉันจะป้อนเธอเอง
ฉันทำเป็น
ฉันจะป้อนเธอเอง
ว่า เธอกินเองเลย นี่ดูนะ
อือหือ
ทำแค่ไหน
หูสุดอ่ะ
ทำไมไม่ให้พี่เปากินก่อน
อืม
อือคืออะไรยังไม่เข้าแค่เข้าปากเอง
หวาน
ยังไงคะ
หวานมาก
หวานแสบคอเลย
จริงเปล่า
อืม
จริง ไออีกแล้วอ้วนเลย
หวานแบบเจ็บคออ่ะ
ไม่เอาไม่เอาตรงกลางลูก งั้นมันจืดอยู่
ไหนเมื่อกี้ชิม
ขั้วมันหัก
เมื่อกี้ขอชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่อ่ะโอเค
มันจะจืด
มันจะจืดนะ ไม่มีปุ๋ยเนาะ
หืมหวานค่ะเพื่อนๆเราต้องเอาเก็บเม็ดไปโรยใหม่นะคะ
น้ำเยอะ
แม่ง
ยังไงนะ
เอาเม็ดไปโรยใหม่
อยู่ในปากน้องหมดแล้ว
อ่า
เม็ดอยู่ในท้องน้องหมดแล้วนะ
อันอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
เปาพันเปายี่สิบเอ็ดนะ
ไอ้เปาไปถึงทุกวัน
อืม
มันก็เลยโต
<laughs>
อืม พันอั่งเปายี่สิบเอ็ด
ใช่เพราะเปาเป็นคนปลูก
อ่ะยิ้มหวานก่อนอ่ะถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปให้ยายงาม
อ่ะยิ้มหวานพี่เปา
คนเขาจะกินเดี๋ยวหมด
ป้าอ่ะยิ้มหวาน
เดี๋ยวโฟมติดใส่หัวนะ
อืม
อย่าเล่นดิลูกอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวมันจะเละ
ไม่ใช่ไหมเด็กอนุบาลว่าพี่ป สี่ว่าไงรู้ปะ
อ่ะอ่ะเลยนะครับ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
เดี๋ยวฝากกดติดตาม
มันเละครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะเป็นกำลังใจพี่เปาด้วยนะคะดูคู่แฝดค่ะดูผมเขาเพิ่งตัดกันทั้งคู่
<laughs>
เหมือนคู่แฝดมากเพื่อนๆดูคิ้วดูคิ้วข้างขวาข้างขวาคือฝั่งทางนี้ฮะ
เหมือนกันตรงไหน
ข้างขวาของนี้
อ่าอ่า ข้างขวาฝั่งกล้องดูดิครับเพื่อนๆ
ตรงนี้
เขาเป็นคู่แฝดประจำบ้าน
หมายถึงคิ้วของ แฝดตรงไหนเปล่าเนอะไม่เหมือนกันสักนิดเลย
นี่
ผมยังไม่เหมือนเลย
อืม
น้องเป็นกลมๆแล้วก็มีข้างในเอาเป็นอย่างนี้เขาก็ให้ตัดตรงนี้อย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
โอ้ยอย่าขอโทษป้าก่อน
ไม่ไม่มี
ขอโทษดีๆขอโทษดีๆเอกครับทีหลังอย่าทำอีกนะครับ
ครับ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อิ่ม